สวัสดีครับท่านพี่น้องมวลมหาประชาชนชาวลุมพินีที่รักทุกท่านครับ และพี่น้องที่ติดตามรับชมรายการทีวีผ่านดาวเทียมบลูสกายทั่วประเทศตลอดจนพี่น้องชาวไทยที่อยู่ในต่างแดนทั่วโลกครับ วันนี้น้องปฏิวัติครับเป็นเช้าวันใหม่ที่พี่น้องมวลมหาประชาชนได้ฉลอง สิ่งที่ถือได้ว่าเป็นการออกศึกนะครับเมื่อวานซืนเมื่อคืนนี้ก็เห็นว่าพี่น้องมวลมหาประชาชนก็ยังอยู่กันบริเวณหน้าเวทีเป็นจำนวนมากนะครับ
ครับ ครับ
ก็คงจะต้องเรียนว่าการเลือกตั้งสว
ครับผม
เมื่อวันที่ 30 คือเมื่อวันวานได้ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อย สิ่งที่ผมจะขออนุญาตได้ฝาก กับบรรดาท่านสมาชิกวุฒิสภาว่าที่นะครับทั้งหลายที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามาจำนวน 77 คนนั้นขอให้ท่านได้ตั้งมั่นตั้งปณิธานอันแน่วแน่ นะครับว่าจะทำหน้าที่เพื่อชาติบ้านเมืองอย่าได้ไปรับใช้ระบอบทรราชที่จะทำให้พี่น้องประชาชนต้อง เจ็บปวดต้องเสียหายอย่าทำเหมือนกับพฤติกรรมของคนที่ไม่ดีในอดีตที่ผ่านพ้นมา อย่างกรณีของการที่พยายามจะออกกฎหมายนิรโทษกรรมก็ดี
ครับ
กฎหมายในการแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองก็ดีหรือกฎหมายทั้งหลายทั้งปวงที่เขารู้ดีอยู่แก่ใจว่าเป็นการกระทำความชั่วแต่ว่าเห็นแก่บางสิ่งบางอย่างซึ่งไม่อยากจะพูดเพราะไม่มีหลักฐานแต่มีการพูดกันว่าในระบอบของยิ่งลักษณ์ทักษิณนั้นได้ใช้ อามิตรเข้าล่อแม้กระทั่งสวซึ่งเป็นสมาชิกสภาสูงก็ถูกซื้อตัวถ้าหากเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมขออนุญาตครับว่าคะแนนทุกคะแนนที่พี่น้องประชาชนเลือกท่านเมื่อวานนี้เขาจะสาปแช่งท่านไปจนถึงชั้นลูกหลานเหลนโหลนจะหาความสุขไม่ได้ตลอดชาติเลยครับ
ครับผมถ้าพูดถึงเรื่องของสวเลือกตั้งครับอาจารย์บางครั้งเขาก็มองว่า ความเป็นกลางก็อาจจะหายากอยู่เหมือนกันครับถ้าเขาไม่มีนะครับจิตสำนึกอย่างที่อาจารย์ว่าเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าถ้ามีการเลือกตั้งปุ๊บเนี่ยครับพรรคการเมืองนะครับก็อาจจะเป็นคนที่ครับเอาสวที่อยู่ในเครือข่ายของพรรคการเมืองนะครับมาสนับสนุนก็คือเอาเสียงของการเลือกตั้งสภาล่างนะครับมาสนับสนุนสวที่เป็นฝ้าของพวกตนและจะทำให้กลายเป็นสวที่ขาดคุณภาพเช่นเดิมจะมีสวที่นะครับเอะอะนะครับอย่างสวเลือกตั้งบางคนอย่างคุณนิคมเนี่ยเป็นสวเลือกตั้งด้วยซ้ำแต่ปิดปากการอภิปรายของฝ่ายค้านอย่างเงี้ยฮะไม่เป็นประชาธิปไตยตั้งแต่ต้นนะอาจารย์
ก็เนี่ยที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ว่าอย่าเอาเป็นเยี่ยงเป็นอย่างนะครับว่า บรรดาสวรุ่นพี่ทั้งหลายเนี่ยที่มาจากการเลือกตั้ง ซึ่งมักจะหนีไม่พ้นกระแสที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ตั้งแต่เรื่องของการที่จัดงบพัฒนาพื้นที่ให้นะครับไอ้นี่ก็เป็นอามิตรอย่างหนึ่งเพราะว่าสวเนี่ยไม่มีหน้าที่ในการที่จะไปพัฒนาพื้นที่อำนาจหน้าที่ของสวก่อนจะเข้ามาทำหน้าที่ขอให้อ่านรัฐธรรมนูญให้แตกฉานครับหน้าที่ของสวมีอะไรบ้าง เรื่องของการกลั่นกรองกฎหมายเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมเพื่อกฎหมายที่ประกาศใช้แล้วนั้นจะได้เป็นนิติธรรมแก่บ้านแก่เมือง สองหน้าที่ในการที่จะต้อง ให้ความไว้วางใจในการแต่งตั้ง ผู้บริหารองค์กรอิสระอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเห็นกับพรรคเห็นกับพวกโดยไม่คำนึงถึงความ ถูกต้องแล้วเนี่ยบ้านเมืองก็จะเสียหลักในที่สุดบ้านเมืองก็จะไปแบบเป๋ไปข้างหนึ่งอย่างที่เกิดเหตุการณ์บางช่วงที่ผ่านพ้นมา นอกเหนือจากนั้นครับสวจะต้องมีหน้าที่ในการที่จะถอดถอนเรื่องนี้ต้องใจแข็งจริงๆครับถ้าหากว่ามีพระเดชแล้วเนี่ยไม่ใช้ให้เกิดประโยชน์ประชาชนก็จะอาศัยพึ่งพิงพึ่งพาไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการถอดถอนตั้งแต่นายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีแล้วก็ทั้งข้าราชการการเมืองข้าราชการประจำสวต้องมีความ เด็ดขาดในการที่จะตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมเขาถึงบอกว่าให้เป็นได้หนึ่งสมัย6 ปีและหลังจากนั้นเว้นวรรคไม่ต้องเป็นต่อนี่คือเจตนารมณ์ว่าเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยต้องเป็นเปาบุญจิ้นครับ
ครับนอกจากบทบาทในสภาของวุฒิสภาแล้วบทบาทของกรรมาธิการชั้นต่างๆก็จะเป็นคุณประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองเช่นกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ ในเรื่องของคณะกรรมาธิการเนี่ยต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบครับไม่ใช่ไปปกป้องเพราะฉะนั้นคณะกรรมาธิการทุกคณะในสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยต้องตรวจสอบเอาจริงเอาจังนี่เหมือนอย่างที่สวสรรหาทั้งท่านในขณะนี้ไม่มีสวเลือกตั้งแต่เขาก็ลงพื้นที่นะครับผมทราบว่าไปตรวจสอบเรื่องกรณีบ้านคฤหาสน์ในที่ดินป่าสงวนที่โคราชซึ่งมีผู้แจ้งเบาะแสว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณ อะไรนะ
คุณธาริศ
คุณ ฤทธิ์ดวงบานนะครับนะเขาก็ไปลงไปทำหน้าที่เพราะฉะนั้นจะต้องทำงานโดยที่ไม่เห็นแก่หน้าอินหน้าพรหมเพราะว่าอำนาจของสวเนี่ยเป็นอำนาจที่ประชาชนมอบให้มาแต่ก็ดีใจครับคุณปฏิวัติครับ
ครับ
เมื่อวานนี้หลายจังหวัดครับที่ประชาชนเลือกเพื่อเป็นการฝากตบหน้าทักษิณยิ่งลักษณ์ไปด้วยเขาเลือกคนที่เคยปรากฏว่ากระทำหน้าที่ในการโต้แย้งขัดขวางการโกงกินบ้านกินเมืองของทักษิณในอดีตประชาชนเขาไม่ลังเลเขาเทคะแนนให้คนเหล่านั้นเพราะเขาหวังว่าจะได้ยืนหยัดต่อสู้กับระบอบทักษิณยิ่งลักษณ์ไม่ให้มากลืนกินบ้านกินเมืองเมื่อวานนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนครับ
ครับตัวอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของกรุงเทพมหานครคุณหญิงจารุวรรณเนี่ยถ้าผมจำได้และพี่น้องจำกันได้ยุคนั้นนะครับก็เป็นหนึ่งในข้าราชการที่ออกมาคัดค้านการทุจริตคอร์รัปชันอย่างตรงไปตรงมาเพราะว่าช่วงนั้นถ้าอาจารย์จำได้ยุคนั้นเนี่ยคุณทักษิณเรืองอำนาจมาก
ครับ
ครับใหญ่โตครับบ้านครับเมืองไม่มีใครกล้าไปแตะแต่คุณ หญิงจารุวรรณเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่กล้าออกมาแล้วก็เปิดโปงการทุจริตในหลายเรื่องครับอาจารย์
ก็ถือว่าเป็นหญิงเหล็กเป็นข้าราชการที่รับสนองพระเดชพระคุณเป็นข้าของพระราชานะครับคุณหญิงจารุวรรณเนี่ยผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่ว่าช่วงหนึ่งที่ผมไปเข้าหลักสูตรอบรมของสถาบันพระปกเกล้านะครับหลักสูตรปปร.
คุณหญิงจารุวรรณก็ไปเป็นวิทยากรไปเป็นอาจารย์สอนพวกเราก็เห็นแล้วว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างจะยึดมั่นในอุดมคติและทำงานโดยมีเป้าหมายชัดเจนก็คือว่าเพื่อจะรักษาไว้ซึ่งความยุติธรรมในสังคมนี้แล้วก็ต้องการที่จะกำจัดคนที่จะมาหาประโยชน์จากงบประมาณของแผ่นดินผมก็คิดว่าคนกรุงเทพมหานครมักจะตัดสินใจไม่ผิดพลาดหรอกครับตั้งแต่สมัยการเลือกตั้งสวโดยตรงครั้งแรกเมื่อปี 2543 นะครับที่เลือกคุณปราโมทไม้กลัดมาเป็นอันดับหนึ่งเลยในครั้งนั้น
ครับ โอ้คะแนนขนมถล่มทลาย
คุณ ถล่มทลายเป็นล้านคะแนนครับผมจำได้ว่าคุณปราโมทไม้กลัดกับคุณดำรงพุทธานเนี่ยเอาคะแนนไปมากมายมหาศาลนะครับมาครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะเลือกได้เพียงคนเดียวผมก็เรียนท่านพี่น้องมวลมหาประชาชนครับว่าพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพก็ได้รับบทเรียนมามากมายครับจาก นโยบายของทักษิณยิ่งลักษณ์ในภาคใต้มีบางจังหวัดครับผมทราบว่ายังมีการแอบใช้เงินซื้อเสียงกันอยู่เลย
เหรอฮะ
นะครับทั้งที่เขาปฏิรูปบ้านเมืองกันมากมายมโหฬารกันขนาดนี้ยังมีผู้สมัครบางคนนะครับนะไม่ใช่ว่าทั้งหมดบางคนที่มันไม่มีความดีใส่ตัวแต่ว่าอยากจะเข้ามาชูคอเป็นสวในสภาเพื่อมาแสวงหาประโยชน์หรือว่ามากระทำการอันไม่ดีไม่ร้ายต่อบ้านเมืองเอาเงินไปจ่ายแจกมีพรรคพวกผมโทรศัพท์มาบอกว่าเอาเงินไปให้กำนันนะครับตำบลละ 300,000 บาทนะครับแถวย่านอันดามันอย่าไปเอ่ยชื่อเลยแต่ปรากฏว่าก็มาไม่ถึงสภาครับเพราะว่าประชาชนเขารู้ทันว่ายุคนี้ยุคปฏิรูปแล้วเขาไม่เอาเงินเขาต้องการเอาคนดีเข้ามาดูแลบ้านเมืองครับ
ครับและบางป้ายในกทมผมสังเกตเห็นนะครับก็อาจจะเข้าข่ายโฆษณาชวนเชื่อหรือว่าการนะครับ กึ่งประชานิยมหรือเปล่าบางคนที่บอกว่ายกเลิกกองทุนน้ำมันให้ใช้น้ำมันเหลือลิตรละ20 บาทอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนกับว่าถูกปล่อยปละละเลยให้ป้ายพวกนี้เนี่ยแขวนไว้ได้อย่างไรเพราะว่าสวเนี่ยการ หาเสียงมีได้เฉพาะการแนะนำตัวใช่ไหมครับนโยบายเนี่ยไม่น่าจะทำได้ลักษณะนั้น
ผมว่าผู้สมัครเขาไม่เข้าใจบทบาทมากกว่า เพราะว่าวันนี้ผู้สมัครหลายคนเคยชินกับเรื่องการให้สัญญา
ครับ
เคยชินกับการที่บ่งบอกว่าจะเข้าไปทำนั่นทำนี่มันเป็นมาตั้งแต่ฐานล่างแล้วครับตั้งแต่อบต.นะครับในต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นความเคยชินของประชาชนก็เลยคิดว่าถ้าหากว่านำเสนอสินค้าอย่างนี้มันน่าจะโดนใจซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าสวไม่มีหน้าที่ในการจะไปเสนอแนะให้ทำนั่นทำนี่ไม่มีทั้งสิ้นแหละครับหนึ่งการกรองกฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องเฝ้าระวังเม็ดเงินในเรื่องกฎหมายงบประมาณรายจ่ายประจำปีอย่าให้มันหล่นไปอยู่ในกระเพาะใครที่อาจารย์ดร.ไตรรงค์บอกว่าอย่าให้หล่นไปอยู่ในพุงหมาทำอย่างไรที่จะให้มันออกมาเป็นประโยชน์ต่อประชาชนนะครับและต้องไม่สูเอียไม่ไปต่อรองเห็นกับประโยชน์เล็กๆน้อยๆที่เขาจะหยิบยื่นให้กับสว นอกเหนือจากนั้นครับต้องกลั่นกรองกฎหมายที่ว่าออกมาแล้วมันต้องเป็นธรรมนะครับสวเนี่ยสามารถแก้ไขร่างพระราชบัญญัติที่ผ่านมติของสสในวาระที่3มาแล้วสามารถแก้ไขได้ถ้าเป็นการแก้ไขเล็กน้อยแต่ถ้าเป็นการแก้ไขในสาระสำคัญของร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญท่านบัญญัติว่าต้องส่งกลับไปนะครับให้สสเนี่ยเขายืนยันนะครับว่าจะเห็นว่าการแก้ไขอันนี้ จะเห็นชอบกับสวไหมถ้าหากเขาไม่เห็นชอบกับสวเนี่ยต้องมีการตั้งกรรมาธิการร่วมสองสภาพิจารณาเพราะฉะนั้นกฎหมายแต่ละฉบับเวลาจะออกมาเนี่ยมันต้องกลั่นกรองกันอย่างเบ็ดเสร็จสะเด็ดน้ำไม่ใช่ออกกันมาตอน 4:30 เวลาที่นกแสกไปข่มขืนกันเนี่ยไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สวใหม่เนี่ยขอต้อนรับสวป้ายแดงเนี่ยนะครับด้วยกับหลักการอุดมการณ์ถ้าท่านไม่มั่นใจว่าจะทำงานเพื่อรับใช้ชาติให้สุจริตได้เนี่ยผมว่าท่านลาออกไปเถอะครับ อย่ามาเป็นเลยเพราะบ้านนี้เมืองนี้ต่อจากนี้เป็นต้นไปกระบวนการตรวจสอบมันจะละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้นแล้วก็คนชั่วจะไม่สามารถลอยนวลอยู่ได้ต่อไปก็คงอาจจะต้องมีประวัติศาสตร์จารึกว่าคนเคยเป็นทำหน้าที่เป็นประธานวุฒิสภาต้องติดคุกติดตารางอาจจะมีครับ
ครับแล้วหลักคิดอันหนึ่งนะครับสวคนมักจะล้อเลียนก็คือสูงวัยนะครับพอสูงวัยก็อาจจะบอกว่าเข้ามาดำรงตำแหน่งก็เป็นเพื่อเป็นเกียรติเป็นศรีต่อวงตระกูลในช่วงบั้นปลายชีวิตได้ใส่ชุดขาวพระราชทานอะไรต่างๆเนี่ยอาจารย์เห็นว่ายังไงมั่ง
ไอ้พวกนี้พวกกิเลสทั้งนั้น นะฮะพวกกิเลสยังคิดว่าบ้านเมืองเนี่ยเป็นที่รองรับอารมณ์ของตัวเอง จะมาแสวงหาเกียรติยศศักดิ์ศรีเพื่อวงตระกูลอะไร ตายไปแล้วก็เป็นเศษเถ้าถ่าน นะฮะพี่น้องที่นำไปเผาก็กลายเป็นเถ้าถ่านพี่น้องที่ตายแล้วเขานำไปฝังก็ไปเป็นปุ๋ยของต้นไม้มันจะหาเกียรติยศศักดิ์ศรีอะไรกันนักกันหนาคิดบ้างว่าทำอย่างไรที่จะคืนประโยชน์ให้แผ่นดินให้มากที่สุดนั่นคือสามัญสำนึกของคนที่ควรจะมีครับ
ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องเล็กๆน้อยๆในการทำหน้าที่อย่างการเข้าประชุมสภาก็ดีที่เห็นบ่อยครั้งที่นอนค้างอ้าปากหวอไม่ว่าจะเป็นสภาบนสภาล่างก็น่าจะหมดไปนะครับใช่ไหมฮะเพราะว่าผมดูแล้วก็ในฝ้าขององค์กรของภาคเอกชนต่อไปนี้เขาจะบอกว่าเขาจะรวบรวมสถิติข้อมูลนะครับเผยแพร่ต่อสาธารณะเพื่อเป็นการประจานว่าใครเข้าประชุมบ้างใครโดดประชุมอย่างนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากๆเลย
ครับผมเห็นด้วยครับควรจะได้มีองค์กร อิสระภาคประชาชน ที่เขาเรียกกันเป็นภาษาอังกฤษว่า NGO นะครับ Non-Government Organization ในการจะเดินคู่ขนานไปกับองค์กรในระบบตรวจสอบแล้วก็บอกกล่าวให้ประชาชนรู้ วิธีการอย่างนี้มันจะเป็นการช่วยทำให้บ้านเมืองเนี่ยได้รับ การประคับประคองแล้วก็ข้อมูลข่าวสารได้กระจายไปอย่างทั่วถึงอย่าฝากความไว้วางใจกับสื่อมวลชนนะครับสื่อมวลชนเวลานี้ที่ดีก็มีอยู่แต่ที่เน่าก็มากมายเพราะว่าระบอบทักษิณยิ่งลักษณ์มันใช้เงินฟาดหัวนะครับก็จะเห็นชัดๆว่าวันนี้ถ้าไม่มีทีวีช่องพิเศษพี่น้องมวลมหาประชาชนจะรู้ข้อมูลข่าวสารลึกซึ้งอย่างนี้ไหมไม่มีทางหรอกครับไอ้พวกฟรีทีวีทั้งหลายพวกหอยม่วงหอยเหม็นทั้งหลายเนี่ยมันไม่เคยเสนอความจริงให้ประชาชนได้รู้ครับ
ครับพูดถึงบทบาทสว นะครับสมาชิกก็มีแล้ว ตัวประธานทั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาล่างก็คือสภาผู้แทนราษฎรกับสภาสูงนะครับตัวประธานก็จะมีบทบาทในการนำพาสภาให้ทำหน้าที่อย่างนะครับถูกต้องครบถ้วนหรือไม่เพราะว่าประธานเขาจะมีอำนาจในการ กำหนดวาระการประชุมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าตัวประธานไม่ดีเนี่ยเรื่องที่จะเป็นประโยชน์ประเทศชาติก็อาจจะไปอยู่ท้ายๆแล้วเอาเรื่องประโยชน์ของพวกตนขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็เริ่มมีการวิพากษ์วิจารณ์ในสื่อมวลชนแล้วว่าจะมีการส่งแคนดิเดต ว่าที่ประธานสวคนใหม่ด้วยนะครับว่าอาจจะมีสายการเมืองเข้ามาอีกแล้วนะครับแล้วเราจะรับประกันได้ยังไงว่าการทำหน้าที่ของประธานสวเนี่ย จะนะครับบริสุทธิ์ยุติธรรม
ก็อันนี้แหละครับถึงรัฐธรรมนูญท่านได้เขียนไว้ จารึกไว้ว่าเป็นหลักประกันว่าต้องมีสวสรรหาด้วยเพราะอย่างน้อยพวกที่มาจากวิชาชีพต่างๆเนี่ยยังพอจะฝากความหวังไว้ได้ นะครับในการที่จะเป็นคนกลางเพราะว่าคนเหล่านี้ไม่ได้ไปหาเสียงและแน่นอนที่สุดครับการหาเสียงนี่ก็ต้องอาศัยฐานทางการเมืองของพรรคการเมืองบ้างของนักการเมืองในท้องถิ่นบ้างเพราะฉะนั้นก็ยังฝากความหวังไว้ต่อครับว่าสวสรรหาที่ทำหน้าที่มาจากกลุ่มวิชาชีพบวกกับสวน้ำดีที่ได้รับการเลือกตั้งเมื่อวานนี้จะต้องผนึกกำลังกันครับในการรักษาชาติบ้านเมืองสวเลือกตั้งที่ดีๆก็มีไม่ใช่ว่าเสียหายทั้งหมดนะครับอย่างสวสุมนเนี่ยอย่างเพชรบุรีเนี่ยถึงแม้ท่านจะเป็นผู้สูงอายุแต่ว่าสู้จริงๆครับมาประชุมไม่เคยขาดนะครับแล้วก็กล้าที่จะกัดไม่ปล่อยยังมีสวประเภทอย่างนี้อยู่หลายคนอันนี้ก็ต้องให้เครดิตนะครับเอาละครับน้องปฏิวัติผมคิดว่าเรื่องสวเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปตีปลาหน้าไซมากเดี๋ยวก็จะมีความรู้สึกว่ายังไม่ทันอะไรเลย
ครับ ครับ
รายการของเราก็ไปมองเขาในแง่ร้ายเสียแล้วเพียงแต่ตั้งข้อสังเกตว่าตัวอย่างดีๆก็มีแต่ตัวอย่างเร็วๆนั้นไม่จำเป็นจะต้องไปสืบทอดเจตนารมณ์
ครับ ครับ
เรื่องหนึ่งที่อยากจะคุยวันนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่พี่น้องให้ความสนใจกันมากเกี่ยวกับเรื่องของการแจกระเบิดกันรายวันเราก็พบมาแล้ว
ครับ
แล้วก็เมื่อวาน ตั้งแต่เมื่อคืนวานแล้วก็เมื่อวานนี้ติดต่อกันมันเกิดเหตุระเบิดที่มินบุรีที่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเขต ตัวเมืองแต่ว่าอยู่ในตำบลหรือว่าแขวงที่ออกไปรอบนอกคือแขวงแสนแสบตำบลแสนแสบนะครับจริงๆแล้วอยู่ใกล้บ้านผมมากนะครับห่างจากบ้านผมไม่ถึง1 กิโลเมตรก็ขออนุญาตเรียนครับว่าพอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมา ไอ้พวกทรชนคนชั่วมันก็กลบเกลื่อนอีกครับเพราะว่าเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปหมดเนื่องจากว่ามีมอเตอร์ไซค์ที่บรรทุกระเบิดแล้วก็ไปล้มคว่ำ ปรากฏว่า ตายในที่เกิดเหตุ2คน
ครับ
นะครับและในขณะเดียวกันพรรคพวกเอารถตู้มาก็มาวิ่งรับพรรคพวกที่เหลืออยู่ก็มีการขนอาวุธอะไรออกไปด้วยจากบ้านเช่าผมมาทราบทีหลังเพราะว่าคนในละแวกบ้านผมนี่ไม่เคยทราบมาก่อนว่ามีกลุ่มพวกนี้มาเช่าบ้านเพื่อมาเป็นที่พักอาศัยเข้ามาอยู่ตั้งแต่วันที่9เดือนที่ผ่านพ้นมาเดือนนี้นะครับตั้งแต่วันที่9เดือนมีนาคม ทำสัญญาเช่าไว้4เดือนครับมาทั้งหมด12คนแต่นี้ปรากฏว่า เจ้าของบ้านที่ให้เช่าเนี่ยก็ไม่ใช่คนพื้นเพแถวบ้านผมเป็นคนกาฬสินธุ์นะครับเขามาประกอบอาชีพ ทำโรงหวาย นะผลิตเฟอร์นิเจอร์หวายและตอนหลังก็มีคดีเกิดขึ้นเพราะว่ามีการฆาตกรรมสามีแล้วไปติดคุกเพิ่งจะออกจากคุกมา
ครับ
นี่ปรากฏว่าคนพวกนี้มาอาศัยเช่าบ้านอยู่ ในละแวกนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นพี่น้องมุสลิมทั้งนั้นแหละครับแต่ว่าเข้ามาอยู่ก็ไม่มีใครสนใจ จนกระทั่งเกิดเหตุระเบิดขึ้นมาและเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไปตรวจในที่พักก็ปรากฏว่าพบ นะบัตรกาดนปช.นะของคนตาย
โอ้
นะแล้วก็มี อาวุธระเบิดยังอยู่ในที่พักอีกจำนวนหนึ่ง แล้วก็มีบัตรประจำตัวของใครก็ไม่ทราบอีกจำนวนมากมายก่ายกองเพราะฉะนั้นคนในละแวกนั้นเขารู้กันทั้งหมดนะครับ แต่ทางตำรวจเองอาจจะไม่พูดอะไรมากมายนักเพราะว่าไปเจอบัตรกาดนปช.เข้านี่แต่สมมุติว่าบังเอิญนะครับ เป็นไปไม่ได้แต่สมมุติบังเอิญเป็นบัตรกาดของกปปส.เนี่ยโอ้โหป่านนี้มันโฆษณา
โอ้ ครับ
ทั่วแผ่นดินแล้ว นี่ปรากฏว่าพวกที่ตายเนี่ย เป็นกาดของนปช.คนเสื้อแดง หลังจากนั้นครับ ก็มีการ ทำลายระเบิดอีกลูกหนึ่งที่ยังไม่ระเบิดเมื่อตอนดึก เสร็จแล้วเมื่อวานนี้ก็มีคนไปพบว่ามีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่2คันที่ซอยสวนขวัญห่างออกมาประมาณสักกิโลเมตรเศษมีระเบิดอยู่2ลูกก็เรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจไปพิสูจน์ปรากฏว่าพอตรวจค้นในมอเตอร์ไซค์มีระเบิดอีก1ลูกพวกนี้ผมคิดว่ากำลังคิดในเรื่องของคาร์บอมนะครับเพราะว่ามันจะมีการชุมนุมกันวันที่5
ครับ
เมษายนนี้มันคงคิดฆ่าคนไทยแบบไม่หวังว่าใครจะเป็นใครก็ช่างมันตายได้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของพวกนปช.ที่มันรับแผนร้ายมาอันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดมากนะครับถ้าหากว่ามองกันสันนิษฐานก็คือหนึ่งก็คืออาจจะมาทำเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในวันที่5 เมษายนที่ไอ้ตูไอ้เต้นไอ้คังคกขึ้นวอมันประกาศชุมนุมครั้งใหญ่ หรือถ้ามองในทางที่เป็นผลร้ายเนี่ยมันอาจจะคิดอะไรกับผมก็ได้เพราะห่างจากบ้านผมไม่ถึง1 กิโลเมตร
ครับ
นะครับแต่ว่าพระเจ้าก็คุ้มครองเพราะว่าเราไม่ได้คิดชั่วต่อแผ่นดินไม่เหมือนพวกมันปรากฏว่า เมื่อวานนี้ก็ ได้ความว่ามันเอารถมอเตอร์ไซค์2 คันเนี่ยหนีหลังจากที่ มีระเบิดแล้วก็ตายคาที่2 ศพแล้วเนี่ยเอาไปไว้ที่ซอยสวนขวัญนะครับแล้วก็มีระเบิดในนั้นด้วยก็มาจากคนกลุ่มเดียวกันเขาก็เอาไปทำลาย ระเบิดเมื่อวานนี้อีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นคนละแวกบ้านผมตอนนี้เนี่ยอกสั่นขวัญแขวนหมดเกี่ยวกับเรื่องระเบิดแต่ปรากฏว่ามีพี่น้องประชาชนโทรศัพท์มาบอกผมว่าเมื่อตอนหัวค่ำ นะครับไอรายการทีวีช่องแดงมันคล้ายๆว่ากินปูนร้อนท้องอีกแล้ว
อ้าวครับว่าไงฮะ
ไอ้พวกนี้มันเป็นพวกตุ๊กแกกินปูนร้อนท้องมันบอกว่าน่าจะเป็นแผนของนายสมัยนะเพราะว่าไปเอาพวกปากใต้นะครับที่เป็นมุสลิมเนี่ยมา ประกอบระเบิดเพื่อจะทำคาร์บอมในกรุงเทพมันโยนความผิดให้ผมเลย
เอ่ยชื่ออาจารย์เลย
เอ่ยชื่อผมเลย
โอ้โห
พี่น้องประชาชนเขาโทรศัพท์มาตอนนี้ผมไม่ได้ไปดูที่เกิดเหตุแต่คนในละแวกบ้านที่เขาไปดูบอกคนตายไม่ใช่มุสลิมเป็นชาวพุทธแล้วรู้สึกว่าบ้านอยู่จังหวัดแพร่นะครับแล้วก็แขวนหลวงพ่อรอดด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับมุสลิมเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้มันพยายามป้ายเปิดเลอะเทอะหมด มันเป็นพวกตุ๊กแกกินปูนร้อนท้องพอเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยโยนความผิดให้คนอื่นก่อนเลยเพราะฉะนั้นผมเรียนพี่น้องครับว่า วันนี้ใครที่แปลกหน้ามาเช่าบ้านเช่าห้องอยู่อาศัยใกล้ๆบ้านท่านเนี่ยท่านต้องช่วยดูแลนะครับมันอาจจะเป็นพวกแนวที่5นะครับไม่ใช่มือที่3แต่แนวที่5ที่เข้ามาในการที่จะวางแผนเพื่อก่อวินาศกรรมในวันที่5เมษายนตามคำประกาศของไอ้คังคกขึ้นวอก็เป็นได้ครับ
แล้วระเบิดพวกนี้นี่รัศมีการทำลายล้างผมไปดูข่าว50 เมตรเลยนะครับอาจารย์เขาเรียกว่าไปป์บอมนะครับประกอบกันแล้วก็อาจจะเกิดการเสียดสีระหว่างเดินทางก็มีการจับภาพวงจรปิดได้ระหว่างที่มีการระเบิดตอนขับจักรยานแล้วผมทำให้ผมนึกถึงเหตุการณ์ในช่วงอดีตครับอาจารย์ยังจำเหตุการณ์ที่เมตตาแมนชั่นได้ไหมครับในช่วงนั้นที่มีการนะครับในช่วงการชุมนุมของพี่น้องเสื้อแดงอีกเหมือนกันครับเหมือนกับคนไม่ดีไม่นะครับคิดไม่ดีเนี่ยก็มักจะนะครับเวรกรรมตามทัน
ครับ ครับ เรื่องนี้ เราในฐานะเป็นคนที่นับถือศาสนา ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดก็ตามครับเรื่องกรรมใดใครก่อเนี่ยต้องได้รับผลแห่งกรรมนั้นเพราะฉะนั้น การกระทำความดีแม้แต่ธุลีหนึ่งต้องได้เห็นผลแห่งความดี การประกอบกรรมทำชั่วแม้แต่ผงธุลีหนึ่งต้องได้เห็นผลแห่งความชั่วเพราะฉะนั้นเมื่อเราเชื่อมั่นอย่างนี้เนี่ย พวกเราคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้จึงไม่ทำชั่วเพราะรู้ว่ากรรมมันจะตามมาสนองและกรรมเวลานี้มันไม่ใช่ติดจรวดครับมันมาแบบดิจิตอลมาแบบรวดเร็วมาก บางทีเนี่ยตัวเองไม่ได้รับผลร้าย นะแต่ว่าความเลวร้ายไปตกที่ลูกและทำให้พ่อเนี่ยชอกช้ำระกำซวงมากกว่าได้กับตัวเองอีกเอายกตัวอย่างเป็นมหาเศรษฐีลูกติดยาเนี่ยถามว่ามันโก้ไหมมันมีความสุขไหม
ครับทำให้ผมนึกถึงตัวอย่างที่ผมเคยกล่าวว่านะครับพี่น้องที่มาจากอำเภอสิชลครับแม่ไปซื้อข้าวอาหารที่ตลาดคนเขาไม่ขายให้พร้อมกับเป่านกหวีดใส่เพราะเป็นแม่ของคุณณัฐวุฒิใส่เกลือคนที่ยุยงให้เกิดความแตกแยกในบ้านเมืองอันนี้ก็คือเวรกรรมก็ตกถึงพ่อแม่ด้วยนะ
มันเป็นดิจิตอลมันไปหมดนะครับไปอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นข้างบนคือบุพการีพ่อแม่ข้างล่างคือทายาทลูกข้างๆคือคู่สมรสโดนหมดแล้วครับถ้าหากว่าคนทำชั่วเนี่ยหนีไม่พ้นคนที่อยู่ใกล้เคียงต้องได้รับผลร้ายทั้งหมดเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมเป็นห่วงเป็นใยมากที่สุดก็คือประชาชนผู้บริสุทธิ์ทำอย่างไรครับอย่าเป็นไทยเฉยอีกต่อไปครับลุกขึ้นมาครับเห็นไหมว่าท่านอยู่ดีๆมันก็เอาระเบิดไประเบิดข้างบ้านท่านแล้วท่านยังจะนอนหลับไม่รู้นอนคู้ไม่ตื่นคิดว่าเป็นเรื่องของกำนันสุเทพไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเราเป็นเรื่องการแย่งอำนาจทางการเมืองมันไม่ใช่เรื่องนั้นแล้วครับพี่น้องมันเป็นเรื่องที่เขากำลังจะฆ่าคนไทยโดยที่หวังผลว่าใครก็ได้ขอให้มันตายเป็นความพึงพอใจนี่คือสิ่งที่พวกนี้คิดพวกนี้ทำและในที่สุดมันก็จะโยนให้เป็นความผิดของกปปส.ยกตัวอย่างอย่างเหตุการณ์ที่มีนบุรีที่ตำบลแสนแสบเมื่อวานนี้มันโยนความผิดให้พวกเราเลยครับทั้งๆที่พวกเราไม่ได้รับรู้เรื่องอย่างนี้ไอ้เรื่องชั่วๆอย่างนี้เราไม่คิดหรอกครับเราคิดแต่เรื่องดีๆครับ
ผมว่าถ้าเรื่องระเบิดแบบว่าประกอบนะครับระเบิดแบบขว้างรุ่น RGD5 ที่พบทั้งที่บางนาทั้งที่เหตุเกิดที่อนุสาวรีย์ชัยเหตุเกิดบรรทัดทองแล้วล่าสุดก็ไปค้นพบกับว่ากาดกวปนะครับที่เหตุการณ์ที่มีหลังจากเกิดเหตุนะครับยิงไปที่กลุ่มการชุมนุมของหลวงพ่อพุทธอิสระก็เป็นระเบิดชนิดเดียวกันแล้วอาวุธก็รุนแรงทั้งนั้นเลยถ้าตำรวจจะสืบสวนอย่างเอาจริงเอาจังเนี่ยผมเชื่อว่าหาคนที่เกี่ยวข้องได้ไม่ยากจากเบอร์โทรศัพท์อะไรต่างๆเนี่ยอาจารย์อยู่ที่ว่าเขาจะทำหรือเปล่า
ถ้าพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยผมนี่ต้องขออนุญาตได้ ให้เครดิต นะครับด้วยความเคารพต่อหลวงปู่พุทธอิสระครับท่านเป็นพระที่มี หลัก นะฮะใช้หลักธรรมในการช่วยเหลือมวลมนุษยชาติ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่แจ้งวัฒนะ นะครับที่หน้าสำนักงานปปช. เมื่อวันอาทิตย์ วันเสาร์ที่ผ่านพ้นมาเนี่ยหลวงพ่อพุทธอิสระเนี่ยขณะนี้เป็นขวัญใจของชาวนาไปแล้ว รถอีแตนจากภาคกลางหลายจังหวัดครับมาร่วมชุมนุมกับท่านเพราะว่าเชื่อว่าหลวงปู่เนี่ยจะช่วยชาวนาได้ จากการเอาข้าวเปลือกชาวนามาสีเป็นข้าวสารและจำหน่ายถุงละ5 กิโลราคา100 บาทเพราะเป็นการเย้ยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ว่ารัฐบาลโกงเงินชาวนาแต่พระเนี่ยช่วยชาวนานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมเรียนว่าต้องให้เครดิตคนที่ทำคุณประโยชน์ให้บ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหรือบรรพชิตก็ตามตอนนี้หลายคนไปบอกว่ามันไม่ใช่กิจของสงฆ์ที่หลวงปู่พุทธอิสระออกมาเคลื่อนไหวอย่างนี้ ผมเรียนว่าเราต้องดูที่เจตนารมณ์ถ้าหากเจตนารมณ์เพื่อที่จะให้เกิดความสงบสุขเกิดความอยู่ดีกินดีของฆราวาสนะครับถ้าลอง พลิกไปดูประวัติศาสตร์ในสมัยพุทธกาลในยุคนั้นเนี่ยองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเองเนี่ยก็ได้แก้ปัญหาความทุกข์ร้อนของ อาณาประชาราษฎร์มาแล้วในกรณีที่ญาติฝ่าย <coughs> พระบิดาคือสากยวงศ์กับญาติฝ่ายพระมารดา คือโกริยวงศ์
ครับ
ยกกองทัพกันมาสองฝ่ายจะครอบครองจะแย่งชิงแม่น้ำโลหินีซึ่งเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ในสมัยนั้นจะเอาเป็นของตระกูลฝ่ายหนึ่งฝ่ายพระบิดาก็จะเอาฝ่ายพระมารดาก็จะเอาเกือบจะมีการรบราฆ่าฟันกันพุทธองค์ ฮัลโหลครับพุทธองค์เสด็จมาที่ริมแม่น้ำโลหินีแล้วก็ยืนประทับยกพระหัตถ์ขึ้นข้างหนึ่งเป็นการห้ามญาติไม่ให้รบราฆ่าฟันกันแล้วก็ขอบิณฑบาตเอาแม่น้ำโลหินีสายนี้เนี่ยมาเป็นสมบัติของสาธารณชนให้ประชาชนทุกคนใช้ประโยชน์ได้ จากเหตุการณ์ในพุทธกาลครั้งนั้นแหละครับปัจจุบันนี้จึงมีพระพุทธรูปปรางห้ามญาติหรือปรางห้ามทัพยังไงล่ะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่หลวงปู่พุทธอิสระปฏิบัติเนี่ยผมคิดว่าเป็นการสืบทอดเจตนารมณ์ของพระพุทธเจ้าที่ได้เคยช่วยเหลืออาณาประชาราษฎร์ได้แผ่เมตตาให้ประชาชนมีความสุขวันนี้ถ้ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่ไปโกงชาวนาเนี่ย ธุระร้อนอะไรที่หลวงปู่จะต้องทิ้งวัด มา จำวัดอยู่บนถนนหนทางเพราะเนื่องจากท่านเห็นว่าประชาชนเดือดร้อนเพราะว่าฝ่ายอาณาจักรเบียดเบียนฝ่ายศาสนาจักรพุทธจักรก็เข้าไปช่วยเหลือ ผมเองเรียนว่าวันนี้เราต้องช่วยกันพูดความจริงครับหาไม่แล้วก็จะบิดเบือนใส่ใครพระดีๆออกมาช่วยญาติโยมก็ถูกโจมตีพระดีๆเดินอยู่บนถนนหนทาง แบบ โดยอิสระ คนชั่วก็ไปเตะท่านไปชกท่านไปทำร้ายร่างกายท่านแล้วก็พวกผู้ปกครองบ้านเมืองก็แถตอแหลไปวันๆหนึ่งปกป้องหาว่าพระไปทำร้ายประชาชนก่อนบ้างมีพระบ้าที่ไหนเขาจะไปทำร้ายประชาชนมีแต่ไอ้คนชั่วไม่มีศาสนาเนี่ยมันรังแกพระ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมว่ารัฐบาลชุดนี้ตกนรกไม่ได้ผุดได้เกิด
แล้ว ครับแล้วจะว่าเป็นเรื่องตลกหรือเปล่าไม่ทราบครับอาจารย์ว่าเหตุความรุนแรงแถวแจ้งวัฒนะเนี่ยเกิดขึ้นทุกวันแต่ถามว่าการดูแลความสงบตรงนั้นเนี่ยแล้วก็รู้ด้วยนะว่ากลุ่มที่มาก่อเหตุรุนแรงก็เป็นกลุ่มเดิมๆ